สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ผมต้องกาวคริปโตนะครับผมเราก็มาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในเดือนธันวาคมก็เป็นสุดท้ายแล้วนะครับผมของปีนี้นะครับผมเมื่อคืนคุณพาเวลเนี่ยครับผมได้ กำลังแบบ พูดคุยเจรจากันนะครับผมซึ่งผมคาดว่านะการประกาศครั้งหน้าเนี่ยน่าจะเป็นการชะลอดอกเบี้ยนะครับผมนะมันก็เลยแบบทำให้ ราคาของ Bitcoin เนี่ยน่าจะทะยานฟ้าขึ้นนะครับผมนะก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากผู้สนับสนุนนะครับก็คือ Bitget นั่นเองนะครับผมซึ่งช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะหมดไปแล้วเมื่อวานนะใครสมัครไม่ทันนะผมสมัครทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็ทีนี้นะผมคือผมอ่ะจะสร้าง community นะผมสำหรับคนที่ใช้Copy Trade โดยเฉพาะนะผมแล้วก็พูดคุยกับผมโดยตรงเลยนะครับผมใครที่ใช้งานแล้วก็มีปัญหาอะไรพวกนี้นะผมก็มาคุยกับผมได้เลยโดยตรงนะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่ม LINE หรือว่ากลุ่ม Facebook ขึ้นมานะครับผมอ่ะแล้วกลุ่ม Facebook นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเพจขึ้นมาก่อนนะครับผมซึ่งเพจของผมเนี่ยก็จะชื่อประมาณนี้นะครับผมกาวคริปโตแล้วก็มีขีดกาวคริปโตอันตรงนี้นะครับผมแล้วทีนี้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยฝากกดไลค์กันก่อนได้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลอะไรพวกนี้ขึ้นไปนะครับผมบน Facebook ด้วยอะไรด้วยนะครับผมก็คือตรงนี้เราจะสามารถพูดคุยกันได้แต่ว่าใน ตรงนี้นะผมเดี๋ยวผมจะโพสต์นู่นนี่นั่นสารพัดอ่ะเนาะโอเคก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมลิงก์ก็จะอยู่ใต้ description เหมือนกันนะครับผมเอาละโอเคก็หลังจากที่คุณพาเวลนะครับผมได้ประชุมกันเรียบร้อยนะครับผมก็ตลาดเนี่ยจะคาดว่าเอ้ยน่าจะชะลอดอกเบี้ยแล้วนะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีการแบบพุ่งขึ้นแบบทะยานฟ้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาเส้นออกก่อนเส้นตรงนี้นะผมก็มีการแบบทะลุขึ้นไปเลยนะผมแต่ว่าทีเนี้ย สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นเนี่ยคือว่ามันต้องพักตัวตรงนี้ก่อนนะครับผมก็คือมันจะต้องลงมา test ก่อนเนาะนั่นเองซึ่งตรงเนี้ยก็จะสำคัญที่สุดเลยนะผมก็คือการ test ให้อยู่แล้วดู time frame week เนี่ยไอ้ตรงนี้เราก็ใกล้ที่จะเขาเรียกว่าไงอะ จบ week ในวันอาทิตย์นะครับผมก็วันที่4ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เราน่าจะดูมันกันได้เลยนะครับผมซึ่งเปิดเขียวมาอย่างนี้นะผมก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้เพราะว่า ไอ้เจ้าตัวของ ไอ้นี่นะผมก็คือข้างล่างสุดเนี่ยมันมีการดันขึ้นไปนะกลับขึ้นไปนะผมแล้วก็มี volume ซื้อขายค่อนข้างที่จะค่อยๆกระเตื้องขึ้นนั่นเองนะผมก็ ส่งผลทำให้น่าจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวในปีหน้านะครับผมก็ใครที่ DCA อะไรไว้นะผมก็อยากจะให้ DCA ไว้นะครับผมก็คืออย่าง Bitcoin เนี่ยตัวสำคัญเลยนะผมแล้วก็มี Ethereum ก็จะเป็น เจ้าตัวของเขาเรียกว่าเป็น Smart Contract ตัวแรกของโลกนะครับผมแล้วก็มีพวก Layer 2 ของ ETH อะไรอย่างนี้นะครับผมก็สะสมไว้นะครับผมแล้วก็อย่างเหรียญใหม่อย่าง Solana นะครับผมก็ซึ่ง Solana เนี่ยมันก็ลงมาแบบราคาเยอะแล้วแล้วก็ supply ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วด้วยนะครับผมซึ่ง supply เนี่ยเขาโดนอายัดไว้เหมือนเราเอาไอตัว supply ตรงนั้นนะผมไปเผาไป 6 ปีนะครับผมก็น่าจะมีโอกาสที่จะทำกำไรตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว ETH กันบ้างเลยนะผม ETH เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดู time frame 1 วันเลยนะครับผมก็ยังอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อวานนะครับผมก็ยังมีแนวต้านนี่ตรงนี้เลยนะครับผมก็คือเป็น EMA 50 ใช่ไหมชนมาเนี่ยก็ประมาณที่ผมบอกไว้ประมาณสัก1,800 1,280 กว่าๆเนี่ยตรงนี้นะผมก็สุดท้ายแล้วก็มาชนจนได้นั่นเองนะผมก็มีการพุ่งมาโอ้โห สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับผมก็ดู time frame 4 ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็ชัดเจนเลยนะผมว่าเนี่ยมันพยายามที่จะขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะก็สุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะได้ test กันแถวๆบริเวณสัก 1,238 นะครับผมก็ดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้เจ้า Stoch RSI เนี่ยผมก็ขึ้นมาสูงแล้วนะผมแล้วก็พยายามที่จะหักหัวลงนั่นเองนะครับผมต่อไปเป็น Solana นะผม Solana เนี่ยผมขยับเส้นมานิดหน่อยนะผมเพื่อให้สอดคล้องกับแนวต้านของมันนะผมซึ่งตอนนี้ถ้ามองไปแล้วตอนแรกนะผมก็มันจะเป็นเส้นนี้ใช่ไหม แต่ว่าผมมองว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเส้นนี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าไอ้ตรงนี้เป็นปลายพอดีด้วยใช่ไหมแต่ไอ้ ตรงข้างล่างตรงนี้นะผมก็ยังเหมือนเดิมนะก็ยังมีการหักหัวลงเล็กน้อยนะครับผมเนี่ยเต็มที่เนี่ยถ้ามันแทงทะลุลึกเลยนะครับผมก็อยู่ที่12ดอลนะก็ยังไม่ได้ไปไหนแถวนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันออกไปข้างแล้วก็ sideway อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็กระทุ้งขึ้นไปช่วงประมาณ 14.5 อะไรแถวๆนี้นะครับผมก็แล้วยืนอยู่ได้เนี่ยอันเนี้ยก็จะ น่าจะ confirm อะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับเจ้าตัว Solana ด้วยนะครับผมส่วนต่อไปเป็นกาล่านะครับผมกาล่านี่ก็ คล้ายๆกันนะครับผมก็คือแต่ว่าทีเนี้ยมันมาแหย่ข้างบนใช่ป่ะช่วงประมาณ 0.027 นะครับผมก็ตอนนั้นผมก็มองกันไปเอ๊ะมันน่าจะแบบ sideway แถวนี้สักพักหนึ่งก่อนนะครับผมเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมเนี่ยช่วงประมาณแถวๆเนี้ย เขา sideway ค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็กว่าจะหลุดขึ้นไปข้างบนนะครับผมก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับผมก็กี่เดือนเลย ประมาณสัก 2-3 เดือนใช่ไหมประมาณนี้นะครับผมประมาณ2เดือนนะครับผม2เดือนได้ใช่ไหมหลังจากที่เขา list ขึ้นมานะครับผมก็กลายเป็นว่าตรงนี้ มีโอกาสไหมนะครับผมที่มันจะขึ้น ซึ่งมันก็เปิดเดือนใหม่แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอเปิดสัปดาห์ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็มี volume ที่ค่อนข้างที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับผมก็คือตรงเนี้ยกลับตัวนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมี volume แบบเยอะๆเมื่อไหร่นะครับผมก็มีทั้งเขียวทั้งแดงนะครับผมมีโอกาสที่จะปรับเทรนด์อยู่พอสมควรนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้นะผมสามารถ sideway ได้แล้วออกข้างตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะครับผมก็มีโอกาสอย่างมากเลยนะครับผมที่จะมีการกลับตัวนะครับผมก็ซึ่งที่ตอนนี้ก็จะอยู่ สถานการณ์บิตคอยน์ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็มีอีกหลายตัวนะครับผมอย่าง JFIN นะครับผมวันนี้เราจะพูดถึง JFIN นะครับผมเพราะว่ามันมีการเด้งขึ้นแล้วก็ทางด้านของ JMART นะครับผมได้ทำการซื้อหุ้นอาจจะมีการ ไอคนที่ซื้อตอนนี้นะผมก็เขาเรียกว่าอาจจะมีเก็งๆไว้นะผมว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเรามีเหรียญ JFIN เนี่ยเราอาจจะสามารถไปใช้งานคู่กับเจ้าตัวตี๋น้อยก็ได้นะผมไปซื้ออะไรเงี้ยตอนแรกอะซื้อโทรศัพท์ได้ใช่ป่ะใน JMART ใช่ไหมตอนนี้เราอาจจะเอาไปกินพวกตี๋น้อยได้นะครับผมอะไรประมาณเนี้ยนะก็อยู่ที่ว่ามันจะเป็นยังไงนะผมก็ใน Genesis นะครับผมก็คือในงาน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็มีการออกบูธกันด้วยนะครับผมสำหรับทางด้าน JFIN นะครับผมก็เป็นอะไรที่ อันนี้ตรงนี้ดีนะครับผมโอเคเรามาถึงตัวสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Bitget นั่นเองนะครับผมBitget ก็คือ BGB USDT นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวที่ อยู่ใน Bitget เลยนะครับผมไอ้ตัวนี้นะผมก็เป็นถ้าเกิดว่าเราศึกษาเรื่องของ Bitkub Coin ขึ้นมานะผมเราจะสังเกตได้ว่าไอเนี่ยมันเป็นเหรียญต้นน้ำนะเว้ย ตอนนี้คือยังไม่มีอะไรใช่ไหมก็คือยังไม่มีเขาเรียกว่าไงอ่ะยังไม่มี wave นะครับผมก็ถ้านับ wave ตรงนี้นะผมก็จะเป็นพวก ABC นะครับผมABC อย่างนี้เลยนะผมก็อันนี้ขึ้น A อันนี้ลง B อันนี้ขึ้น C นะอันแถวๆนี้ขึ้น C นะผมแล้วก็อาจจะมีแบบ collective แบบ ABC ตรงไปเรื่อยๆนะผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะเก็งกำไรเหรียญนี้นะครับผม Bitget นะครับผมไปสมัครใน Bitget ได้เลยนะครับผมนะผ่านลิงก์ของผมได้เลยตรงนี้นั่นเองนะก็สามารถเข้าไปเก็บ spot ตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็รอทำกำไรก่อนก็ได้นะตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการแบบ stake เหรียญอะไรพวกนี้นะผม ก็มีเหมือนกันนะ ซึ่ง volume เนี่ยตอนนี้นะผมก็เริ่มเบาบางนะก็อาจจะมีการเทเล็กน้อยนะผมก็รอดูจังหวะในการซื้อนั่นเองนะผมซึ่งแนวรับตอนนี้นะผมมอง ให้มันเป็น A ลง A อีกรอบหนึ่งแล้วขึ้น B ใช่ไหมแล้วลง C ใช่ไหมแล้วก็น่าจะประมาณสัก 0.15 เนี่ยประมาณนี้นะครับผมก็ โอกาสที่จะไปทางนั้นก็มีสูงอยู่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ use case ของเขานะครับผมก็คือการที่ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่า stake ไว้แล้วเนี่ยก็จะมีพวกค่าธรรมเนียมอะไรนู่นนี่นั่นนะผมก็ราคาถูกลงนะผมใน Bitget เลยนะครับผมก็สามารถเอาไปใช้ใน Copy Trade ได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม Bitget นะครับผมไปสมัครรอได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำ community ของผมนะครับผมสำหรับในการพูดคุย Copy Trade โดยเฉพาะเลยนะครับผมคือมีเห็นหลายๆช่องนะครับผมโชว์กำไรกันมาแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ตามเขานะครับผมเนี่ยไม่ตามตรงนี้นะไม่ได้กำไรนะครับผมโอเคป่ะเริ่มต้นที่500ดอลง่ายๆเลยเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมก็เดี๋ยวมีลิงก์ตรงนี้นะครับผมก็ไปดูได้นะครับผมว่าวิธีการเป็นยังไงผมสอนไว้หมดแล้วนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ